อันนี้คือส่วนหนึ่งในเรือนะคะ ไม่ค่อยมีคนเลย คิดว่าคงจะเป็นเพราะว่าโคโรนา ว่างมากเลยค่ะในเรือ คนว่างมาก หาที่นั่งสบายสบายเลยค่ะ Der er ingen, der er ingen flere folk, folk. Kanskje på grund af det corona. ด้านนั้นคือ สถานที่ติดต่อใครมีปัญหาอะไร คือไปด้านนู้นนะคะ อันนี้เนี่ยด้านบนนี้คือถ้าเราข้ามมันจะเป็นแบบคล้ายๆสะพานนะ ข้ามไปแล้วก็จะเป็นที่เราสามารถซื้อกับข้าวอะไรได้ค่ะ คือชั้นบนนะคะ อันนี้อยู่ชั้นล่างอยู่ ก็จะมีอะไรขายของ มีที่ขายของนะคะ ข้างในจะเป็นบูติก แต่ตอนนี้คงยังไม่ได้เวลาเปิด มีที่กดเงินด้วยนะคะ ด้านในเรือ ตอนนี้หิวแล้วค่ะ จะไปกินข้าวเช้า โอ้ยายสุนทุนนู Jeg skal komme for frokost. อันนี้รีบขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้คืออยู่ชั้นเก้าแล้วค่ะ อันนี้ชั้นลิฟต์อยู่ชั้นแปด คือตอนนี้คือเราอยู่ชั้นแปดนะคะ เห็นไหมคะ เลขแปด นี่คือห้องน้ำ นี่คืออีกชั้นหนึ่งที่เราขึ้นมานะคะ ชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง เมื่อกี้ที่ถ่ายอยู่ชั้นเจ็ด อันนี้คือชั้นแปดค่ะ จะซื้ออะไรกินแล้วก็จะมานั่งกินด้านนี้นะคะ นี่คือคนนั่งกินอาหารเช้ากันอยู่ค่ะ และนั่นก็คือที่เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูสะพานว่าเดินข้ามไปแล้วจะมีที่ซื้อกับข้าวกินนะคะ นี่ค่ะ